ขาลงครับ ขึ้นบ่ได้
<laughs> สวัสดีค่ะ Goneสาวเกาะชาแนลนะจ๊ะ สาเกแรกของปี68มาแล้วค่ะ เก็บสาเกจักถุงก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขาแก่จัดแล้ว เดี๋ยวเขาร่วงมานั่นซื่อๆเนาะ <coughs> บ่ได้มีเวลาที่จะไปขายฮอดผัก <laughs> ยุ่งๆยากๆเนาะจ้ะเนาะ เวลาไม่ส่วนตัวจ้า <laughs> เราจะเก็บข้างล่าง ข้างเทิงก็แก่จัดแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวมื้อใดตั้งใจเข้าเมืองเขาจะเอาไปขายเนาะจ้ะ แต่มื้อนี้เอาถุงเดียว เอาจัก20ปอนด์ก็พอจ้ะ มันหนัก สาเกหาเก็บสาเกนะจ๊ะ ป่าก็รกเนาะจ้ะ หญ้าก็บ่มีเวลาตัด <laughs> เบิ่งเอาโลดจ้ะ <laughs> แม่พุ่นน่ะ อันบักอือเฮาอยู่พุ่นน่ะ ข้างบักอือ เห็นดอกเหลืองอยู่จ้ะ แต่บ่ฮู้ว่ามีหมากมีลูกบ่ทางพุ่น นี่จ้ะ เพิ่นก็จะสอยนะจ๊ะ เนี่ย สอย ร่วงไหม ร่วงไม่ร่วง มาเก็บสาเกนะจ๊ะ อันนี้คือพนักงานของเรานะจ๊ะ พนักงานเก็บสาเก <laughs> เอาแล้วก็จะหาเก็บเอา รอบนี้เป็นทุกงานเลยบ่เธอ บอนบ่ มันจะฟังทางนี้บ่เป็น สาเก เก็บสาแรก เก็บสาแรกนะ เก็บสาเกรอบแรกนะจ๊ะ ของปีนี้เนาะจ้ะเนาะ ปกติปีกายนี่คันปีกายเมื่อก่อนกลับมาก่อนแล้ว สาเกเบิดลูกก็ได้จ้ะ ก็แล้วแต่ยามเขาเนาะ บอกบ่ถือกัน แล้วแต่ยามได้เก็บเนาะ ว่าได้เก็บช่วงไหนแน่จั่งซี้นะจ้ะ แต่ว่าปีที่แล้วนะ เมื่อก่อนกลับมาเขาร่วงโลนหมดแล้ว ปีนี้ออกช้าเนาะจ้ะ ปีนี้ออกช้า หัวแต่สิได้เก็บช่วงนี้ ไปแล้ว ไปหาเก็บของเพื่อนแล้วจ้ะ <coughs> ไปหาเก็บของเพิ่น ตามเพิ่นไปเลยเนาะ <laughs> ก่อนนั้นก็บ่ได้เอารองเท้าบูทมา ย่างบูป่าอยู่นี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ ต้นสาเกใหญ่อยู่นะ อุ้ย บ่ได้ตัดต้นนั้น ต้นหยังวะ ต้นนั้นยอไหมจ้ะ <laughs> ก่อนก็คือซื้อบ่ ก่อนที่ว่าต้นนิล ต้นนิลก็คืออันภาษาเกาะอยู่นี่เนาะ ก่อนมันก็หลงสนหลงสาวแล้วล่ะจ้ะ มาอยู่พี้โดนเนาะ ก็สิเว้าผิดเว้าถูกจั่งซี้แหมจ้ะ <coughs> อุ้ย ฟักทองนะจ๊ะ ฟักทอง ฟักทองของเรา ลูกฟักทองลูกหนึ่งอยู่ข้างเทิง ข้างบน เห็นฟักทองก็อยากถ่ายฟักทองพุ้นน่ะ ข้างบนเนาะจ้ะ บ่ได้อัน เดี๋ยวถ่ายสาเกกัน เฮาต้องโฟกัสที่สาเก เห็นฟักทองก็อยากถ่ายฟักทอง <coughs> เธอฟักทองลูกหนึ่งอยู่เทิงหั้น เออ อิหยัง ฟักทองบ่ ย่านหลง นี่จ้ะ เพิ่นเอาเหล็กมา ไม้ไว้นะจ๊ะ นี่จ้ะ ฟักทองนะจ๊ะ ป่าหกอีหลีเด้อจ้ะ <laughs> เอาเหล็กอันมาไม้ไว้นะจ๊ะเนาะ มาไม้ไว้ อันหน่วยหนึ่งข้างเทิงเลยเธอ ต้องเอาเก้าอี้มาปีน เออ อีกหน่วยหนึ่งข้างเทิง เอาเก้าอี้มาปีน เอาไปมาเลยปีนข้างฟักทองนะจ๊ะเนาะ <laughs> บ่ได้โฟกัสที่สาเกแล้วจ้ะ วันนี้โฟกัสที่ฟักทอง โอ้ย แก่เบิดไปเธอพุ้นน่ะ หน่วยหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่ง หน่วยน้อย
ๆ เป็นง่านี่กับง่าพุ้น ง่านี่บ่ค่อยเป็น
อันไม้สาวถึงบ่นี่ หน่วยนี่ นี่ นี่ อย่ามันหล่นก่อน มันจะนอนค่ะ
ถึงดอก
บ่ถึงบ่ ไม้สาว นี่จ้ะ โอ้ย สาเกของเฮาเนาะจ้ะเนาะ ต้นสูง <laughs> ต้นสูง แต่ว่าแฟนก่อนว่าอัน ต้องมีเวลาเข้าเมืองอีหลี คันวันจันทร์วันอังคาร ต้องค่อยสิได้เก็บไปขายเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเห็นฟักทองเพิ่นเลยสิผสมเกสรให้ฟักทองก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าเราต้องเฮ็ดก่อนยามมื้อเช้า นั่นลูกหนึ่ง เราต้องเฮ็ดก่อน9 โมงเช้าเนาะจั่งค่อยสิจับลูกดี เพิ่นสิเอาตัวผู้มาผสมกับตัวเมียเนาะจ้ะ <laughs> ว่าสิมาถ่ายสาเกให้เบิ่งก็เลยได้คลิปฟักทองนำเนาะจ้ะผสมเกสรฟักทองด้วยจ้า อย่าพังเด้อล่ะ <laughs> พังบ่น้อ เพิ่นเป็นคนเฮ็ดเองเนาะจ้ะแต่ว่ามันเป็นปีแล้วเนาะไม้ก็สิผุพังตัวเนาะว่ามันแดดมันแดดทุกวันเนาะจ้ะโอ้ยเธอ โอ้ยเนาะ คอกไก่เด้อบ่แม่นคอกคน เพิ่นสิผสมเกสรฟักทองนะจ๊ะเนาะ ตัวผู้ กับตัวเมียจ้ะ มันอยู่ข้างคอกไก่ <laughs> เพิ่นน่ะจ้ะ เอา เจ้าคือ <laughs> อย่าเด้อ <laughs> เออ ต้องเฮ็ดใหม่ใหม่แล้วแหละคันสิเฮ็ดเป็นข้างฟักทองแล้วจ้ะเนาะ เพิ่นเฮาบ่เห็นเพิ่นผสมดอกจ้ะมันอยู่ข้างบนเนาะ อีกลูกหนึ่งก็ <laughs> สาเกเนาะจ้ะเนาะ สาเกออกลูกแล้วแต่บ่มีเวลาไปขายปีนี้ เป็นปีที่ยุ่งๆยากๆเนาะจ้ะ นี่จ้ะลูกน่ารักน่ารักนะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะจ้ะเนาะก่อนก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะจ้ะ ที่มาส่งกำลังใจให้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะจ๊ะ สาเก ลูกน้อยๆนะจ๊ะแต่ก็บ่น้อยเด้ ก็ลูกละปอนด์อยู่จ้ะ <laughs> สาเกของเฮานะจ๊ะ
คนเป็นคนตัวเลขมันเรียนบ่เรียนตัว
ได้25 27 ปอนด์นะจ๊ะเนาะ สาเกของเราสาเกสาเก จ้ะ